ครับครับเอาเริ่มเลยครับเพราะว่าเลขผมก็เตรียมไว้ให้แล้ว
โอ้
ครับ เลขบนตั้งหลักครับเลขตั้งหลัก เลขตั้งหลักอะ
เลขเลขนี่เป็นเป็นเลขคำนวณจักสูตรนี่สูตรเดียวนี่ล้นบ่
ครับมันจะมีสองสูตรสูตรบนกับสูตรล่างครับ
โอ้มีสูตรบนกับสูตรล่าง งวดก้อนนี่เข้าตัวใดงวดก้อนนี่เข้าอยู่บ่ฮะ
ครับ งวดก้อนนี่ เลขล่างสองกับสามเน้นไปที่สามแล้วก็สามหนึ่งสามแปดครับ
โอ้เป๊ะๆเลยตัวนี้
ครับ
ห้วยคือสิได้
แต่ว่าแปดสามผมว่ามันออก ผมว่ามันออกแล้วผมก็เลยบ่บ่เอาผมก็เลยเอาสามแปด
อืม บ่ได้หลายปานหยังบ่งวดบางหนึ่ง
งวดก่อน มันก็ออกตัวเก้านี่แล้วครับล่างมันก็บ่ถือเดี๋ยว
โอ้ <laughs>
ครับผมซื้อไปสามแปด
อืมแปดสามบ่ได้ซื้อติ
อัพไปตั้งแต่ ครับแปดสามบ่ได้ซื้อเพราะว่าเลขมันออกแล้วคือว่ามันมันบ่ออกมันต้องถ้าออกออกสามแปดมัน
อืม
เบิดไปตัวเดียวนี่ซื้อไปเบิดไปพันเจ็ดสามแปดล่างอย่างเดียว
โอ้ เป็นไดอันสถิติเฮาน่ะสสถิติที่เฮาเฮ็ดไว้นี่โดดมาได้แล้วแต่มันเข้ามานี่สูตรเลขเฮา
แต่ปีนี้ตลอดปีนะครับ
ปีนี้เข้ามาตลอดมาตั้งแต่ปีนี้มานี่
ครับ
โอ้น่าสนใจโดยส่วนมากที่เข้าบนหรือเข้าล่างเข้าเลขบนเลขล่าง
มันคือเขามันคือเขาเลขตั้งหลักนะครับเลขบนมีงวดนี้แหละครับบ่เขานะเลขตั้งหลักผม
โอ้เลขตั้งหลักบ่เข้าแต่ว่าจับคู่เข้าอยู่เนาะ
ครับแต่ว่ามันมาเข้าสูตรล่างสูตรล่างกับเขา แต่ว่าเลขวิ่งนี่ผมสูตรล่างนี่ผมฟันธงเห็นเลยว่ามันเข้าทุกงวดเลขวิ่งเข้า
ครับผม
บ่เข้าสองตัวเข้าตัวหนึ่ง ซึ่งคือวันหนึ่งผมเลขล่างผมก็ให้สองไอ้สามกับสองไป เลข
อืม
เลขล่าง มันก็มาออกแปดสามเมื่อผมฟันธงให้คือสามหนึ่งกับ
ครับ
สามแปดเนี่ยเลขล่าง
ครับ
เลขบนผมก็ให้คือว่าเลขตั้งหลักมันอะไรมันมีอย่างมีหกมีเก้ามีสองมีสี่บ่
ครับผม
เลขตั้งหลักแต่มันบ่เข้าครับ
งวดงวดว่างหนึ่งนั่นบ่
ครับ มีมีพลาดนี่แหละมีพลาดงวดงวดนี่แหละงวดแรกพลาด
อ่ะ ครับผม
เลข
ตั้งมาตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีใหม่มานี่มาผ่านงวดแรกนี่เห็นบ่
ครับผมก็พลาดงวดวันนึงนี่แหละตรงนั้นเข้ามาตลอด
โอ้ เลขตั้งหลักเอาแล้วบัดนี้ งวดนี้เดี๋ยวบัดนี้
งวดนี้เลขตั้งหลักมันจะมาสี่สี่สองครับเขียนเขียนใส่ข้างบนไว้
อ๋อ อ๋อสี่สี่สอง
ครับแล้วเนี่ย ก็จะ สอง สองสองสาม เลขเลขตั้งหลักครับนี่นะมันสี่
เลขตั้งหลักมันมีหกตัวเนาะ
ถ้าเป็นเลขตั้ง ครับมีหกตัว
มีสี่สี่สองแล้วก็สองสองสามแม่นบ่
ครับ
แล้ววันนี้เฮามาเฮ็ดจังไดบัด
ตอนนี้มันมันมันจับคู่ครับผมผมจะจับคู่ให้จับกับ สี่สองสามครับ
อันนี้เป็นบนหรือล่างนี่นะ
สี่สามสองสาม บนครับบนเอาสามไป เอาสามสองสี่ก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่สิเป็น
อ่าสี่สองสาม แล้วก็สามสองสี่
ครับ บอบอถ้าไปเราก็จะเป็นสี่ สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
ครับตัวนี้ครับ ครับเรียกบน
หนึ่งมาแต่ใส่บัน
มันมันอยู่ในสูตรนี่แหละครับอยู่ในสูตร้อันนี้นะครับ
โอ อืม
สี่สองหนึ่งครับ แล้วนี่เลขเลขล่างครับ เลขสองตัวกับตัดเล่นนี่ก่อนนะครับจับนี่แหละเลขมันจับเอาอยู่ในเลขตั้งหลักที่ว่าหกตัวนี่นะครับ
ครับผม
ครับนี่ผมจับให้ที่ว่าเลขผมอะ เลขเด่นล่างแปด
เอา เดี๋ยวเด้อบัดนี้เดี๋ยวผมทวนก่อนทวนในส่วนบนก่อน เลข
ครับ
เลขตั้งหลักนี่มีอยู่หกตัวด้วยกันเนาะ
ครับผม
อ่าแถวแรกนี่เป็นสี่สี่สอง
ครับ
แถวที่สองเป็นสองสองสาม
แม่นครับ
ลักษณะจับนี่เฮาเฮาจับจังไดก็ได้บ่จับวนไปแล้วแต่มักเลยบ่หือจังได
ครับครับเร็วแต่มากครับเรียกไป ตามสถิติที่ออกมาผมจะจับเอาที่นี่เป็นเลขบนมันจะออกมันจะออกตามตัวบนที่นี่เลยครับ
โอ้ออกสามตัวบนอยู่ในเลขอยู่ในเลขหกตัวนี้
ครับ
ห้อยน่าสนใจต้นงวดนี้แห้งเลขเบิ้ลหลายแห้งสีได้ต้นทุนแห้งสีหน่อยตัวนี้
มีมี แม่นครับมีมีงวดนี่นะเลขเลขมันนั่นนั่นนะเลขมันหน่อย
เลขมันเบิ้ลกันนะ
ครับ คือเทือมันสิบ่บ่เป็นจังซี่คือเทือมันสิเป็นเลขหกตัวหลุดนี่ชุดนี้ล่ะเลขมันเป็นน้อยตัว
อืม
ยกออกจากเราไปกินก็น่าไปจนได้เหมือน
ครับ
อืม
เลขเลขตั้งหลักนี่ที่ผมเฮ็ดมานี่มันมันสิเข้าตามตัวบนอยู่นี่เลยครับ
โอ้แล้วบัดนี้เลขจับคู่นี่เว้าให้ไหมแน่จะลองจับคู่เบิ่งให้แน่บัดนี้ จับคู่ไหมแน่
จับ จับนี่ผมก็ว่ามันสิเป็นสี่สองหนึ่งแล้วก็ สามสี่สองนี่ล่ะประมาณนี้แหละผมจะจับ้ไว้จังซี่
โอ สี่สองหนึ่งกับสามสี่สองสองตัวเด้มีสองตัวมีแนวทางมาบั่น
สองตัวผมก็จับเอาตัดอยู่หั่นแหละครับตัดจากสามตัวนี่นะ สองตัวสองตัวบนนะ
โอ้ ให้ เอฟ ซี เฮาจับใส่กันเอาโลดเนาะ
ครับว่าพื้นคันว่ามากตัวที่ผมจับให้ก็จับเอาก็ได้ครับลักษณะนี้นะ
ว่าเพิ่นจับมันก็จับบ่ได้หลายตัวของเลขมันเบิ่นแหล้วเนาะทั้งสองทั้งสองแถวเนาะ
ครับ
งานมา
แม่นนี่งวดนี้สิซื้อง่ายอยู่ครับงวดนี้
โอ้ยซื้อง่ายล่ะเลขบ่หลายตัวพร้อมนะ
งวดเลข ครับ
แล้วบัดนี้เลขล่างนี่บัดนี้
เลขล่างนี่มันสี่แปดกับเก้าครับ
เลขล่างมีแปดกับเก้าเดี๋ยวเด้อ
ครับ
ชุดชุดล่างนี่ตั้งหลักแปดกับเก้าเนาะ
ครับเด่นเด่นแปดครับ
เด่นแปด
ครับ
เด่น
แต่ว่าเลขนี่ผมจะจับไว้เลขล่างผมจะจับไว้หกตัว
ครับ
แต่ว่าผมไม่ท่านตัดให้
ครับ
มันสีนี้ แปดสี่แปดสองแปดหนึ่งครับ
แปดสี่แปดสองแปดหนึ่ง
ครับ แล้วก็เก้าสี่เก้าสองเก้าหนึ่งครับ
เก้าสี่เก้าสองเก้าหนึ่ง
ครับ แต่ว่าผมว่าท่านนั่น นั่นให้แต่ว่าผมก็สิ
ยังบ่ตัวเน้นเนาะยังบ่เน้นเนาะ
ครับถ้ามันเน้นก็แต่ว่าผมว่าท่านมั่นใจถ้ามันเน้นก็สิเน้นแปดสี่เก้าสี่ครับถ้ามันเน้น แต่ว่าอันบ่ท่านได้ตัดสินใจหรอกว่าสิให้เน้นให้ตอนนี้
ครับผม แล้วหลังจากที่ปล่อยเลขตั้งหลักมาเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเรียบร้อย แล้ววันนี้เมื่อใดวันนี้เฮาก็สิได้ข้อสรุปในด้านตัวเลขตัวเน้นบัด หมายถึงว่าที่ ชัดเจนนะนะเมื่อใดที่ให้โทรสัมภาษณ์อีกบัดนี้ครับผม
ห้าที่หกประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับผม ว่ามันจะเป็นตัว
ฮัลโหล
มันประมาณวันที่ห้าหรือที่หกนี่แหละครับเดี๋ยวผมสิตัดสินใจฟันฟันธงให้เลยครับว่าตัวใดเป็นตัวเด่น
โอ้ครับผม
อ๋อ ครับ
บ่แน่ดอกวันที่ห้าที่หกสิไปเยี่ยมยามถามข่าวฮอดบ้านอยู่ดอกขนาด
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแต่นี่โอ้ยฝนตกสองมื้อนะ
ครับ แต่วันนั้นอยู่นี่ก็ตกคนละมันเสาแล้วครับพอดีก็มาจังหันปูอยู่นี่แหละ
โอ้อยู่วัดบ่เดี๋ยวนี้
อยู่วัดนี่ ครับอยู่วัด
โอ้
วัดกับแม่ออกจุ่มแม่ออกคำพอออกคำอยู่นี่แหละ
เนี่ย
เป็นตัวท่านขึ้นมาอยู่
ไปจะเมื่อไปจังหันวะที่
ครับ
อืม
แต่จังหันอยู่วัดทีละตอนนี้ว่าท่านได้ขึ้นว่าท่านได้ไปบ้านว่าท่านลงเมื่อบ้านอยู่
ครับผม
อยู่ที่วัดอยู่ครับ
โอ้
มือมือนี้นะผมสิคำนวณ
โดยโดยส่วนมากมันสิเข้าบนหรือเข้าล่างเลขเจ้าฮะนี่
เลขมันสิเข้าเลขวิ่งนี่ผมรับประกันว่ามันเข้ามาตลอดเลขเลขวิ่งของผมนะ บ่มาสองตัว บ่บ่มาสองตัวกับมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่หรือจังได
ตามบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
บ่บ่แม่นว่าเอาบนมาซื้อล่างเอาล่างไปซื้อบนจังซี่บ่แม่นมันบ่
บ่ครับเพราะว่าเลขเป็นสูตรล่างเพราะสูตรล่างสูตรบนเพราะสูตรบนครับ
โอ้
คันซื้อบนก็ซื้อแต่บนซื้อล่างผมก็ซื้อแต่ล่าง
ครับ
นั่นแหละเลขเลขเลขมันสิเลขผมสูตรล่างมันก็สิออกล่างเลยไปล่างเลย
ครับ
แต่สูตรบนมันก็สิอยู่บนเลยครับ
ชัดเจนเลยว่าบ่บ่มีแลนไปหากัน
ครับ
แต่ว่าเพื่อนวิ่งนี่มันเรียกยะวิ่งนี่มันมักสิเข้าบนหรือล่างวิ่ง
บนเล่น เรื่องเลขวิ่งวิ่งนี่คิดว่าเลขล่างก็คือเข้าล่างนะครับ
บ่เอาแล้วบัดนี้
น้อย น้อยครับ
ในส่วนไอ้เลขบนเนี่ยเจ้ายังบ่ได้ให้เลขวิ่งผมเนี่ยนี่
เลขเลขนี่แต่มันด้านผมก็ดีเด่นที่สี่นะครับ
โอ้เด่นที่สี่เนาะ
เลขเลขวิ่ง ครับ เด่นที่สี่ตัวเดียวเลยครับ
โอ้เด่นที่สี่วิ่งเด่นวิ่งบนเด่นที่สี่ตัวเดียว
ครับ
อืม เดี๋ยวเด้อให้เขียนจักบาทก่อนบาทที่นี่ เขียนจักบาท อ่าบัดนี้ผมสิสรุปทีมไทยไว้เด้อบัดนี้เด้อ ผมสิอ่านสู่ฟังว่ามันถูกต้องบ่
ครับผม
อ่า
ครับ
ผมสิตั้งชื่อว่าเซียนหน้าดอกไม้เนาะเซียนอำเภอเพ็ญเนาะ
ครับครับ
ครับผม ตัวเลข งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้า เลขตั้งหลัก แถวแรกได้แก่สี่สี่สอง
ครับ
แถวที่สองได้แก่สองสองสาม
ครับ
เลขวิ่งบนเน้นไปที่สี่
ครับแม่นครับ
เนาะมาจับคู่บนบัดนี้เลขหกตัวมาจับคู่ให้กา อยู่ที่สี่สองหนึ่ง
ครับ
กับสามสี่สอง
ครับ
บัดนี้มาชุดล่างบัดนี้ชุดล่าง
แม่นครับ
ชุดล่างนี่ เฮากะให้มาแปดกับเก้า
ครับ
อ่าซึ่งกามาจับคู่กันแล้วได้อยู่หกคู่ด้วยกันมีอยู่แปดสี่
ครับ
แปดสอง แปดหนึ่ง
ครับแม่นครับ
อันนี้คือชุดแปดเนาะ
ครับ
ชุดเก้าวันนี้มีเก้าสี่ เก้าสองเก้าหนึ่ง ถูกต้องปะครับ
ครับถูกต้องครับ
โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวจังไหนกับวันที่เท่าไหร่ก่อนเล่าว่า วันที่ห้าวันที่ห้าวันที่หกเดี๋ยวผมจะไปหาอยู่บนละ
ครับ
ฝนก็สิบ่ตกหรอกที่ฮอดวันที่ห้าที่หกก็ได้เนาะ
ครับ ครับครับ
สิไปรบกวนฮอดมองฮอดบอนพุ่นละเนาะสะดวกให้ สัมภาษณ์อยู่เนาะ
ครับ
ครับผมจังไดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อบัดนี้
มาเลยครับ ครับผมครับ
มีหยังเพิ่มเติมบ่ครับมีหยังเพิ่มเติมให้ เอฟ ซี เฮาบ่
ยังอยู่ครับบ่หรอกครับ ไอ้นั่นแหละไอ้ที่กับเบิ้งนี่ละเลขแต่ที่นั่นเลขกลางน่ะก็ฟันไปที่แปดเน้นที่แปดเลขวิ่ง
โอ้ ครับผม
นั่นแหละ
ให้ว่าแปะ
ตัวเด่นที่สุด
ให้ว่าเลขวิ่งยังบ่ท่านพลาดตั้งแต่ต้นปีมา
ครับ ปีนี้ผมบ่ทันพลาดจังงวด
อืม ครับผม
มีพลาดเลยเลขบนมีพลาดเลขบนงวดพวกนึงนี่แหละครับงวดนี่นะ
พลาดเฉพาะบนเท่านั้น
ครับพลาด
แต่ว่าล่างกับเขาอยู่จังสีเนาะว่าวันเบิ่งนึงก็ได้ เอาจังไดก็รบกวนซ้ำนี้เด้อครับบัดนี้เด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับผมครับครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ